เก็บยอดนี่ไปกินกับป่นกุ้งกันจ้าพี่น้องมันเข้ากัน
ตุ่มบาเลนเมนูตอนเช้ามื้อนี้ครับนี่ฟืนได้มาสดๆเลยเด้ กุ้งฝอยจากบ้าวปุ้ยเอามาฝากครับผม มาแซ่บๆนำเดียวเด้อบ้าวปุ้ยสับปุ้ยเอ้ย คือหอมแต่หอมบางอย่างนี่ พี่น้องบัดนี้ ครบเสร็จเลยตัวนี้ครับ แม่นครับ อ่ะแซ่บแล้วพี่น้องซิมเบิ่งบางอย่าง
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พ่อ
แซ่บต้องห่วง
แซ่บ กับข้าวเรานี้น่าอร่อยมากเลยครับ
นี่ พี่น้อง
โอ้ยหอมอีหลีครับผม
หอมปะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องมะลิ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าจ้าพี่น้อง น้องมะลิตื่นแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อคืนมะลินอนแต่สองทุ่มจ้า นอนยาวเลยไม่ตื่นกินนมเลยค่ะมะลิ มะลิ มะลิทางนี้ มะลิ มะลิดูนี่ โอ้ยตื่นเช้ามาก็อ่านหนังสือเลย มะลิเอ้ย มะลิค่ะ สวัสดีค่ะ มะลิ ไม่สนใจแม่เลยค่ะ เอ้าเอ้าจะค้านแล้ว เอ้า แม่หนึ่งจังเจ้านี่ แหลบลิ้นเสย สวัสดีค่ะพ่อน้อย พ่อน้อยเก็บขยะอยู่จ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ เก็บมันเศษขยะครับพอดีฝนตกมันเปียกยืนแน่มือ ก็เลยเก็บยากจังหน่อยครับว่าเราเก็บห่อถุงปุ๋ยไว้ พาพี่น้องส่งโรงงานน้อยๆจังหน่อยก่อนครับพี่น้อง
บ่มีกุญแจเปิดแต่ชมภายนอก
โอ้ <laughs> ขยะเหลือโลกส้มภายนอกก็ได้ดอก ตอนนี้ไปประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้อง ภายในเพิ่นทราบแล้วแล้วล่ะครับเหลือแต่ภายนอก พอดีเมื่อวานในสั่งประตูม้วนเพิ่นมาติดเธอ นี่นะครับ ครับ ว่ามันโอเคอยู่ครับ ก็ความจริงก็ ว่าละแอมเป็นฝากำแพงปูนแล้วครับพี่น้องแต่มันจำเป็นจุดนี้ เพราะว่ามันมีปลาแดะปลาล่าอยู่ภายในครับ เวลาเอาปลาแดะปลาล่ามา เข้าไปเก็บก็ต้อง ยู้ล้อครับพี่น้อง เสือล้อยู้เข้าไปครับถ้าละเฮานี่ก็คงละเฮามีได้ครับมันก็ไปเย็บตัวกรอบอัน กระจกนะครับโลมิเนียมตัวนี้นะ
เขาบ่ลมแล้วเนาะ
เขาห้องพี วี ซี เนาะนี่โลมิเนียมเขาซึ่งละเฮามีลมพร้อมแล้วครับ เวลาเราเปิดไปแล้วก็เลยอยู่ประมาณเก้าสิบบานร้อยนี่ ก็เลยจำเป็นต้องได้เสิร์ฟตรงนี้ครับ อาศัยว่าเอาของเฮาออกง่ายต่อไปนี้ก็เลยย้ายสิ่งของจะถึง บ้านน้องมะลิลงมานี่ครับมาเก็บในนี้หมดเป็นตู้แช่เป็นไปเลยครับ คือตัวนี้มันน่าจะเอาเฮาง่ายครับเฮาง่ายออกง่ายเวลา อันไปรษณีย์เพิ่นมารับของซะนี่ครับเออถอยดากเข้ามาตรงนี้มาจอดรับตรงนี้เลยครับพี่น้อง
จัดไปค่ะ
น่าจะสะดวกไปวันนี้พี่น้องเราไปป่นกุ้งได้ครับมื้อนี้ โคกุ้งป่นครับ มือพ่อคือมีทันได้ล้างนะวันนั้นไปล้างผักเอาเนาะ
แวะเก็บยอดนี่ไปกินกับป่นกุ้งก่อนจ้าพี่น้อง มันเข้ากัน
ตุ่มบาเลน
มื้อวานแม่ก็เก็บ
โป้งดีแท้เด้พี่น้องไอ้ผักอันนี้นะ สองมือสามมือกับโป้งขึ้นมาได้เก็บคือเก่า ห้าหลังเธอได้ถางได้ตัดอ้อนำครับมันมันกินไม่ทันนะครับ ประมาณนี้ก็กินมีมดดอกครับพี่น้องมื้อน้ำกับโป้งขึ้นมาครั้งนี้ก็กินข้างนี้ครับยามได้แนวกลับครับ
อุ๊ยหอม
มื้อนี้ กับป่นกุ้งมัน
ก่อนสิไปป่นกุ้งเดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อนจ้ะ
เก็บผักไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง อันนี้ผักแก้วครับ
อยู่จุ่มนี่หมดผักใส่
งามแล้วเด้ ที่แรกๆบัดปุ๋ยเกือบตาย
อย่าเอามาใส่อีกเด้อบัดนี้
ก็มีมีเสื้อลายแล้วครับประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้ผักหอมไทย ผักหอมไทยอัน ตัวนี้ซื้อมาที่หลังได้ครับแต่ไม่ได้เสื้อฝุ่น ตัวออกมาก่อนนะเสื้อฝุ่นรอดตายกำลังกำลังฟื้นตัวครับ
เบิ่งจ้ะ มันโพดปุ๋ย กำลังฟื้น
กำลังฟื้นตัวครับเอาฝุ่นขี้ควายเสื้ออย่างนัก โอ้รอดตายตัวนี้สนอ
เอาไว้นี่นำ
เออ คนกุ้งมันต้องมีใบขิงไผ่ ภาษากลางๆใบขิงไผ่บรุของเพิ่นเลย
จักแหล้ว ไสก็เอิ้นว่าจั่งซี้
ผู้ไทยว่าผักหิงนี่นะ เชื่อเบอร์ผักหิงจังหน่อยหอมดีเออผักหิง
ผักหิง
อืม
ต้นใหญ่ใหญ่มันอยู่พู้นหน้าบ้านทรายแฮ่งย่างกายมาแล้ว
เอามองเดี๋ยวนี้ละมันพอรถครับนี่ แล้วกับผักบัวผักหอมอยู่พุ่นครับพี่น้อง
เอาหยังอีก โอเคค่ะ
โอ้ผมเย็ดซอยเอาจังหน่อยหนึ่งลูก
ต้นหอมก็ปลูกเป็นกระถาง
อันนี้ได้มาน้ำลุงทูนบ้านนาเซอร์พุ่นนี่นี่นะขอเพิ่นมาปลูก เพิ่นว่ากินได้หมดปี มีแม่นหอมแบ่งได้พี่น้อง มันเป็นหอมสายพันธุ์ได้มาจากทางภาคเหนือประมาณนี้แหละ
หือ
บ้านนี้ก็พอมันกอมันใหญ่เขาก็แบ่งขยายออก
เบิ่งดู มันฮอดปีใหม่ก็แสดงว่าอยู่ได้หมดปี
จังว่าละแต่ว่าก็อยู่กับคนดูแลเด้อพอเคยเอามาครั้งนึงแล้วเด้ ไอ้ปางเอสศูนย์พันเสย <laughs> มีดูแลต่อไปนี่ แต่ว่าลกมากินทั้งโหทั้งนี้ก็หมดเลยแล้วพี่น้อง มันสุกอนนมันสนิบ่
แม่น
นี่เด้ครับเมนูตอนเช้ามื้อนี้ครับนี่ ก็ขอบคุณเบ้าปุ้ย เบ้าปุ้ยเด้อที่เพิ่นเฮอกุ้งมาแม่นบ่ลูก
จ้ะ
แต่ว่าเมื่อคืนได้มาสดๆเลยเด้ พอดี ลูกเคยกลับมาฮอดว่าไปลกหญ้าเข้าซอยแม่บ่
<laughs> ประมาณนั้น
กลับมาฮอดมันเดึกแล้วครับพี่น้องก็เลยเออคันไว้ฮอดมื้ออื่นเช้ามันก็ละตายเฮาต้องโคสดๆไว้เลยซั่นเนาะก็เลยโคไว้นี่แหละครับพี่น้อง
พ่อสิอุ่นอีกบ่
บัดนี้ก็ละ เอาไปอุ่นตัวพอค้างกระทะไว้
กินกับต้มหน่อไม
อันนี้ก็
้
หน่อไม้สามกอยหน้าโคกครับหักมาเมื่อแรงวานนี่ก็เลยมาต้มไว้เมื่อค่ำวานนี่แหละครับ กินครับอันนี้แหละครับต้มหน่อไม้ครับป่นกุ้งกับ ต้มหน่อไม้ปะอย่างละครับ ข้างกระทะไว้ทาแล้วครับพี่น้อง ดังสวดปลาละทอดไปละกระทะมันฮ้อนก่อนเนาะ
พ่อปรุงร้อน
อันนี้มาโคอุ่นเด้อครับมันพอเสือกือกับสุรสน้อยเดียว คือให้มันได้ความแซ่บไว้ก่อนความนัวไว้ก่อนยิบกินดินก็ได้ เอามาโคมาอุ่นเพื่อมันเพื่อความปลอดภัยครับบางเทื่อเขาค้างคืนไว้ห้ามันลอยบูดเล็กๆน้อยๆซะนี่ก็มาเจอกับความร้อนก็หอยอยู่มีได้ละมะ
ปลาตังหน่อย
โมปลาตังบ่ <laughs> ตื่นแต่เช้าแต่
ได้ผลเลย
พี่น้องครับ ไส้กรอกครับมีแม่นน้อยๆเด้
ของดอง
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตูทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนละครับแล้วก็ถึงขอบคุณบ่าวปุ้ยสาวปุ้ยเฮอกุ้งมาแล้วก็พ่อรุ่นยังเฮอ อันไส้กรอกมาอีกครับนี่
พอลุ้นทำเองได้นี่จ้าพี่น้อง
โอ้แน่นอนเลย
<laughs>
พ่อรุ่นนะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู
เดี๋ยวสิห่อตองปิ้งจ้ะ
เมื่อนี้ละปิ้งกินหอมๆตอนเช้านี่แหละครับได้มาเมื่อคืนนี่แหละครับ เดี๋ยวเราเอาปิ้งขอพอได้ขับเช้านี่แหละครับ
จ้า
นี่แหละเนาะลูกเนาะ
สองขอก็อิ่มแล้วเฮียนเฮา
แม่นบอกเอาสองสามเนาะ
สาม จ้า เอ้า พี่แม่บ่มาห่อให้มื้อนี้ทุลักทุเลมาก
ปิ้ง ปิ้งไส้กรอกคันอย่าเฮอมันแซ่บเด้อพี่น้องอย่าลืมห่อตอง เวลาเปิดออกมาแล้วมันได้ความหอมเด้
แล้วมันก็บ่ไหม้ก่อนสุกพร้อมจ้าพี่น้อง
นี่ ง่ายๆแบบนี้แหละครับห่อมีงามก็ยาดอกว่าแต่มันอยู่เด้อตองครับพี่น้องของตองของเพลินโอ้ยเงินไปอีกทบนึงพุ่นเด้
ไฟอ่อนๆจ้ะ
ไฟกะเชียนอ่อนซ้ำนี่แหละครับแล้วก็ค้างสีสูงๆจังน้อยมันละไม่ก่อนสุกแบบใจเย็นๆครับพี่น้องเอาค้างไว้นี่แหละ
ข้างเค็มไว้นี่ละ
แล้วจังค่อยไปป่นกุ้งบัดนี้
โอเคจ้า อุ๊ยอุ๊ยใครเนี่ย ใครเนี่ยจ๊ะเอ๋ หิวข้าวไหมคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนค่ะ
นอนแต่สองทุ่ม
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อีหลาเลยยังลุกมาแต่เด็กแถมมาลิหิวข้าวแล้วบ่ลูก
<laughs> หิวแน่นอน
เออจังน้อยอยากกินข้าวเด้อ
<laughs> ค่ะเอาอ่านหนังสืออ่านหนังสือเปิดมา
เออเอา
อืมขายของให้ตาน้อยก่อน
ค่ะเด้ นี่
ร้านพ่อน้อยซอยเดิม
<laughs>
จำหน่ายแจ่วปลาร้าแมงดาแจ่วบองหมูแดดเดียวอาหารอีสานตามฤดูกา
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้หนูก่อนนะคะ
ล อันนี้กำลังเขาน้ำอยู่ได้ยินเสียงไห้ครับ
เป็นอย่างล่ะ
ปีนขึ้นมาขอบขอบอันนั้นหรอ
<laughs> เฮ้ย
มะลิของกินข้าวแล้วค่ะ
แต่งตัว แต่งตัวค่ะ สิ หิวแล้วลูกหิวเหรอ หิวเหรอคะทูจ้าก่อนทูจ้าขอแม่ก่อนทูจ้า
<laughs>
ทูจ้าขอกินข้าวหน่อยบ่ทู หิวโมโหแล้ว เขามันห่อนไหมลูก
อันนี้มันเขายังแน่เนี่ยครับแม่ไส้ครับ
ข้าวตุ๋นใส่ตับไก่ใส่ปลากระพง น้ำซุปผักค่ะแล้วก็มีไข่แดงแล้วก็หยอดน้ำมันด้วยค่ะน้ำมันมะกอก
ครบห้าหมู่
ครบห้าหมู่ค่ะครบมากๆ <laughs> แล้วก็ใส่ผักผักมื้อนี้เป็นผักกาดขาวกับไอ้ผักปวยเล้งค่ะ หยอดผักตำลึงยังบ่ทันปรุง
ส่ง กำลังนี่มาเลย
<laughs> กำลังอ่าลูกอ่ะ
มือสองมือก็เก็บได้กำลังส่ง
หิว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 อ่าโอ้หิว เย็นยังเย็นหรือยังเป็นไงรสชาติวันนี้โอเคไหมคะอ่าให้ผ่าน โอเค โอ้ยกินข้าวแต่หกโมงเช้าพี่น้อง
<laughs>
โอ้หิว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 แล้วลูกโอ้อืมเก่งมากค่ะ
มาลีคือน่ารักแท้วะ
เดี๋ยวให้ฟันขึ้นครบแม่ให้กินเองเด้อป้อนก่อน
เดี๋ยวนี้ยาตูกับปูรุ่นบ่เบิ่งหยังดอกเบิ่งแต่ตอนน้องมะลิอย่างเดียว
อืม <laughs> เหมือนน้องมะลิแล้วกดข้ามเฮาแหมพ่อ
<laughs>
คลิปเฮาแหมโอ๊ย
อ้าม
เปิดไปฟักตายมาดี
อื ม <laughs> ดีใจแท้เด้อจ้าพี่น้องเป็นแบบมี เป็นมีความสุขที่ได้ลุกขึ้นมาเฮ็ดข้าวเพราะว่าลูกกินดี อ้าวหนูกินกับปิ้งไส้กรอกปูไหมลูก
มาโซ่เครื่องปรุงมัดเปิดเลยพี่น้องพี่น้องมานี่ นี่ปลาแดกเตรียมไว้ก่อน
ไม่ทันใจเหรอลูกเอาแม่ป้อนเดี๋ยว น้องเฮ็ดให้
บาทนี้เด้อครับละตำกุ้งแล้วได้
ตัวน้องจะทำอะไร
นี่นะ
อย่าเด้อ
มาคิดอันพริกขี้หนูเอาพ่อมีทันได้สะบ่ลูกว่ามันครบหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสะก่อน
โอ้ยวันนี้เรา
จังสะกระเบ้อพี่น้อง
ลากไปชุดรับข้างมาได้
ตำเสื้อมาคิดดิบแต่ว่าสุกแล้วล่ะครับเป็นมาคิดดิบพริกขี้หนู สุกขาต้น
พอซะสิชิมหน่อยๆแม่ว่าเขามักบ่
มันสิอิ่มเด้
บ่มารีกินหน่อยๆชิมเป็นผลไม้
แล้วก็เอากุ้งลงไปเลยเด้อพี่น้องเลย
ตอนนั้นนั่นอยู่ไส
กุ้งฝอยจากบ้าวปุยเอามาฝากครับผม
ตอนที่ขูดบ่ได้ตอน
จะสอนอันนั้นแม่
มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อเฝ้าปุ้ยสาวปุ้ยเอ้ย
อยู่ในกล่องนั่น แม่ใช้ล้างไว้ในกล่องนั่นแหละ
พี่น้องทุกคนล่ะครับ
อันนี้กุ้งจากยโสธรครับ
ตอนหน่อยเพิ่นมีอยู่
นี่นี่
โอ้
เมื่อนี้
เดี๋ยวมันสิไปหามาไว้ตั้ง
เราเอาสูตรตำเสื้อเจียวแมงดานำเด้อพี่น้องก็เรามีเสื้อมาคิดหลายก็เลย เอากลิ่นหอมของเจียวแมงดากันนะ
อันนี้เป็น
ป้าต้องกินวิตามิน
ของที่พี่น้อง ของที่ลูกค้าตีกลับมาครับผมเราเอามาสต็อกไว้ในตู้เย็น
นี่แหละครับตีกลับมาแล้วก็เอามาเอ็ดกินอันนี้แหละครับ มีได้ขายต่อเด้อซุ่มที่ตีกลับมาเอาไว้กินอย่างเดียวครับ แต่กับปั่นพี่น้องไปกินนำ
แบบนี้ก็พุกละเจ็ดสิบห้าบาทครับผม
เดี๋ยวขลุ่นจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง ถือตอนแมงดาว่างยาแข็งคึกหล่น
อยากกินเหรอลูก
แม่นอีดีทางลุ่ม
ตอนแมงดานี่กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับข้าวเจ้าคุยใส่กันนี่ไอ้เฮ็ดคลุกใส่ใส่กันนี่ก็แซ่บครับผม
เจียวแมงดาค่ะ
นี่ติ
อ
เรียกเป็นคอน
เพืราะว่ามันมีแจวแน่แล้วครับพี่น้อง
ม
ลองเบิ่งกันนะลูกลองเบิ่ง
ประมาณสับนี้แหละครับเสื้อลายมันละเข้มได้เอาเพิ่มมันพอดีได้สัดส่วน เสื้อเข้าโคจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องให้มันหอม
นั่นมันหนูบ่มัก
คอนยาว โอ้หนูบ่มักบ่ลูก <laughs> หนูเฮ็ดปากจุ้งจุเลย
หนูไม่ชอบของหวานนั่นคอแข็งพร้อม
โอ้ยโอ้ยเอาไหมเอาเขาค่ะ
แต่ว่า เกลือเรามีทันเสือหรอกครับพี่น้องเพราะว่าตอนโคเสือไว้ละลืม
อย่าลืมอันน้ำใหม่เฮาเด้อเอาใส่แล้ว
สูรสก็เสือไว้น้อยนึงเมื่อคืนนี้
ลองไปหาเปลี่ยนที่เขา
เพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
ถ้าเปิด ใส่กรอกมันสิสุกบ่
จังหน่อยนึงก็มันยังแสบเนาะ
โอ้ มันแห้งแห้ง
น้ำปลาแดะนิดหน่อย
บอกอีปูหนูจะเฮ็ดไส้กรอกขายบ่ลูก
ไปพริกอันปิ้งไส้กรอกคือนี่ได้ใหญ่
อืมเป็นมาแบบแกละ
เสือลายไม่ได้เด้อครับพี่น้องมันละเค็มประมาณนี้นะครับ
บ่ต้องเอามาเดี๋ยวบัดนี้ย้ายแล้วบ่มัก <laughs> ค่ะค่ะค่ะ ค่ะแม่ป้อนอยู่แม่ป้อนอยู่ค่ะ
เป็นฉันละใจ
ที่คนเพื่อนกับได้
พันไร้เม็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อันนี้อันเลอเลอไส้รอบก่อนอันนี้ปิดมาใหม่ครับพี่น้อง อืม สำนี้ก็พอแล้วมันเนาะอย่ามันโพด อย่ามันเกินเลย <laughs> เสื้อมะนาวครับยังมีฟงเสือตาด ทำแซ่บๆ คือหอมเถอะหอมแมงดาเหี่ย อย่าม้วนคักหลายพี่น้องกุ้งตัวน้อยๆเองดอก
ปุ้งปุ้ง
โอ้
อืม
แต่เป่งเดียวนี่ก็พอแห้งตัวนี้ เอาอีกก่อน
ไปกินสมไรเดอร์ตะเสา
<laughs> กระชั้นเราสองเป่งก่อนเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวมันโผดว่ะ บ้ามีกล้าโพดนะมาให้ฝานไว้ละให้มันนี่ละ มะนาวดอก นี่เสียบๆตอนเช้านี่ละ
อะไรกินไหมอะไรกินน้ำมะนาวไหมลูก
ผักหอมซอยไว้ครับพี่น้อง ผักเถิมผักสะระแหน่หอมเป๋ผักสี่หอม โหหอมแดงผักโบครับพี่น้องอยู่ในเดียวนี้หมดละ ผักแพรว แล้วก็ไปเลยก็เบอร์ ขิงไผ่อีกครบชุดบาทนี่ตักก่อนเด้อพี่น้องบาทนี้
อ่า ครบเสร็จเลยตัวนี้ครับผักเข้าครับ
แม่น
โอ้ยหอมบ่ครับพี่น้องครับ
ตักแซ่บๆตอนเช้านี่ละ โทษแล้วละมั้ง เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อบาด อ่ะแซ่บแล้วพี่น้องซิมเบิ่งบางอย่าง เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พ่อ
โอ้ยมีต้องห่วงลูกหอมเจียวแมงดา
แซ่บ
กุ้งใส่แจ่วแมงดาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดซื้อแจ่วแมงดาไปกะผสมในอาหารก็ได้เด้อจ้ะ
เด้อพี่น้องเอ้ยบาด
โอ้เหมือนนะครับ กับข้าวเราวันนี้น่าอร่อยมากเลยครับ
อืมเหลือใส่กรอกพ่อปูเด้อ
อันนี้
นี่ใส่เลย
ฮะหาส้มนี่ถึง
ขิงครับผม
ไม่ใช่สมจิตขาดมาได้เลย
จำได้
อันนี้ก็หอมครับ
สุกพอดีเด้อครับพี่น้องไฟก็จะมอดพอดีเลยนี่ นี่ปิงส้มโอ้ว่าพีดปิงไส้กรอก ไส้กรอกพอรุ่นแม่ตู้เออมาเอาสิเลอจานใหญ่มันเออว่าผิดตรงมัน นี่เราเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อการปิ้งเสือตองเป็นเอาเลย นี่พี่น้อง
โอ้ยหอมอีหลีครับผม
หอมปะ
หอมบักคักเลย
นี่เด้อกันปิ้งใส่กรอกต้องโกยห่อจังหน่อยแล้วปิ้งคักพี่น้องเลย โอ้โหคือฮ้อนเถอะลูก
หอนบ่ครับ
ปีนปีนปีนลงมีออกอยู่ มันติดตองเนาะ
โอ้
ทางนี้มันแห้งน้ำเด้
ยพอดีคักเลยครับพ่อครับ
ในการในการ
โอ้ยหอมบ่ใส่
กับเขา กับเขาฮ้อนๆเฮาเดียว
หอมมาถึงนี่เลยจ้ะ น้องมารีเลียปากอีกแล้ว
ถังขยะ
มาดีมากินข้าวมา
มา
อุ้ยอิ่มแล้วค่ะ
แม่ซ่ากินข้าวก่อนบ่ครับ
ต้องกินก่อนเลยค่ะ
ไม่หนาวเวลากูห่มผ้า นอตุยตุยนี่แหละ
อืม เขาติดมือกับใบนั่น
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่
สวัสดีค่ะ
ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาเด้อมา กินตำกุ้งป่นกุ้ง ป่นสุกเด้ครับพี่น้องมานี่
มื้อนี้บ่กินดิบมื้อนี้
ความจริงก็จะก้อยดิบแล้วแต่ว่าพอดีลูกออกมาหอดดึกแล้วก็เออ
ได้ใบขิงอยู่บ่เฒ่าใส่ใบขิงบ่
โคไว้ตำมืออื่นเจอมัดกวน
บ่ขิงไผ่น่ะ เรือนเราได้หลายเดะบ่อึดขิงไผ่กิน
โอ้
อืม
ต้มหน่อไม้
แซ่บอย่างคักเลย
กับต้มหน่อไม้เข้ากันเป็นเลขสิบเอ็ด มีทั้งต้มทั้งแกง
อืม แซ่บพี่น้องเลยมาเด้อครับ
ลงบ่อยๆ
ฮะบัดนี้ใส่กรอกพอรุ่นแม่ตู้กัน
ว่าน่าเชื่อว่าเลาสิเฮ็ดเป็น
มาเด้อพอรุ่นแม่ตู้
ลาวจั่งใดจั่งเฮ็ด
พ่อรุ่น
ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคน
เป็นเนาะ อืม
สาย YouTube ครับพ่อรุ่นครับ
พอรุ่นเบิ่งแล้วก็เฮ็ดบ่
ครับ
อืม
อืม
นัวบ่เฒ่า
หอมมันดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ให้เขาคำใหญ่ๆ
อืม แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน มาเฮาท้าแซ่บกว่าอันพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ หอมแจ่วแมงดาหอมบักนาวครับผม
อืมอือฮึ
กินกับขิงครับจั่งเข้ากันครับ อ
อื
ื
ม
ม
บ่เก็บท้องเก็บไส้
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคน
เพิ่มบักนาวบ่ครับพ่อครับ
เออ เปียงนี่แหละลูกเอาผมไว้กับสิได้ปะสมเนี่ยจังหน่อยมันแซ่บอืม
พอหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
มาสวัสดีค่ะลูกมาเห็นมานั่งพี่เร็วๆมา
ส้มหอมดี
โน้นน่ะ
เสือมะนาวมัดหน่อยครึ่งเอาไปมาพี่น้อง
มาลี
แซ่บเสย
มาได้กินด้วยค่ะ
อื
มาอีละ
ม
ทำไมอีหล่ะ
มาอีละมาอีละ
มากินข้าวน้ำตาน้อย
มาอีละโอ้ก็สวยเลยวะ
เออนะ
เอามาอีละสวัสดีจ้าหรือยังลูกจ้า
อืม เอ็ดคือ คือเด็กผักไตเถอะลูก ดีปะดีปะมากินข้าวกันหน่อย
แม่บ่สังกระจายหน่อย
อืม อืม
ถ้าละกินเผลอลูก
มะลิเราเลยลูก มันเผ็ดกินน้ำมีทันได้
มากเลยเด้ขันยืนขอบนี่อันนั้นนะมากบ่อยากนั่ง น้อยๆนึงก็สิอยากไปหายืนหายาง
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
น่าจะเอาเผลอน้องไม้บ่ลูก
วันนี้กินอิ่มแล้วค่ะ
เพิ่นก็จะย่างเพื่อเฮาแล้วเนาะ
ทีนี้กินอิ่มแล้วค่ะ
เสียพักขนาดเลยครับพ่อครับ
เป็นไดดำแซ่บบ่ใส่เจียวแมงดา
ครับ ครับ
หอมบ่
ได้ขาดเลยลูก
เพราะมันแค่แจ้แมงดามันเลยตัดส่งบ่เท่า
เนี่ยมันก็ลงโตพอดีได้บัดนี้
อืม
เจอมะนาวหน่อยเพิ่งที่แรก
บ่ถึง
แต่ว่า
จงไว้ปีงนึง
บ่กุ้งมันหลาย
ความสมมันมันคือจั่งบ่ได้เราบ่ได้ใส่มันบักนาวหลายๆเนาะครับเนาะ
แมนมันเป็นลงโตพอดีเลย
โอ้ไส้กรอก
อ่า กินข้าวอิ่มแล้วคืนพ่อบ่บ่ลูกบ่
เพิ่นกินมะถวยบ่
เกือบเบิด
อืม
แต่เราบ่ชอบกล้วยเด้อเฒ่า
บ่กินกล้วย
เก่งๆแล้ว
เอาพันเจอ
ลุงอิน ลุงอินนี่ข้างไทยแล้วลุงอิน
สงสัยภาพคนนี้ไปหาหมอแต่สอบไม่เห็นค่ะ
จังว่า
เงียบ จิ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 
เราก็สิไปไปอันที่ดินน้ำไอ้อินแล้วไปส่งเมียเราไว้
มีได้ไปเยี่ยมเบิ่งมองซ้อนแมงแล้ว แมงเหนียวหดอยู่น้ำน้ำแห้ง
คนโตอินเด้
ตกไปน้อยเดียวนึงเมื่อคืนได้
ปีนี้สองเป็นข้องมาเห็นดีดี
เราหาเอาน้ำมันนั่นนะได้หลายเหมือนกันแล้วก็โตอ้วน
ซ้ำห้องหดพักแล้วตกกลางคืนพอดีเปียกงาม
จิ้มจิ้มจิ้ม
พอดีเฮาไปสอนมา
จิ้มจิ้มจิ้ม
แซ่บเด้ไส้กรอกวัยรุ่นครับ
หอมทะลุ
ปีหน้าน้องมะลิถึงจะได้กินปู่ทำให้กินนะคะปีหน้าน่ะ
ทั้งแซ่บทั้งหอม
ได้กินข้าวใช่ก็อาตบมือแปะอะแปะอาตบมือแปะแปะ
กินอาหารปรุงรสได้
อืม อืม คันได้อยู่อาการสิมักแต่ได้เพิ่น ลมบ่อยๆน่ะเพิ่นมักคือหยัง
อร่อยไหมคะ อาตั้มอร่อยไหมคะ
ข้าวเหนียวครับ
ลาโจกข้าวบ่
หืมหืม
ข้าวมันฮ้อน
หืมหืม
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ย่างไปหอดต้นมะม่วงนกบินออกพอดี
ครับนี่ก็หอมเฮาเดี๋ยวพี่น้องเลย มันจะน่าแซ่บๆอันนี้แกงหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี่แหละครับ
อืมทำไม
เอามาต้มแล้วทั้งแกงทั้งต้ม
ไอ้ปางไทยบอกอูบท่าน
ตบมือแปะแปะ
ถูกก็มักอยู่
แปะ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 
โอ้ก็มาหาแน่เนาะ
แปะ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 มาแรกสิแกงไก่ใส่น้ำมันสมมาสิ
งาน
ตบมือแปะแปะ แปะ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 
ส้มหอเอ็ดไม่เป็นแล้วบ่ลูก
เป็นกันเนาะ
หน่อไม้ส้ม
เป็นแล้วลาย
มันก็มีเป็นชุดอยู่เนาะ
อืมพอดีพอดี
เจอมืออาเปะอาแปะ
พอดีกับพันเพิ่น
ใช้ขวดหน่อย
อาแปะอาแปะอาแปะ
ช่วงนี้มันจะยากขึ้นนะได้หน่อไหมมันเป็นช่วงมัน
เฮาก็ต้องสอมสอมต้นมันออกว่าซั่น
มันไปตามฤดูมันเพราะสนุก
เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
บ่เดะอันเห็นเขาเจ้าในคลิปมันหน่อไม้อันนี้มันสิต้องมีหมดปีพอแต่ว่ามันคั่วจั่งใดใส่กระดูก
แล้วท่านพ่อต้องไปตัดต้นมันออกเนาะ
ตัดต้นให้มันยังสามสี่ต้น แต่ที่มันนอนมันจะขึ้นเอง
พ่อครับ
บักพร้าวเราบ่บ่บ่ยังเลยบ่ครับพ่อ
อย่างต้นนึงมีใหญ่แล้วลูก
อืม
มัน คือมันขาดการดูแลตอนแล้ง
น้ำบ่ถึง
เพราะเราก็ไม่ได้เวลาเอาไปเบิ่ง
นี่เลยเฮาดูแลได้ต้นพอรุ่นเอามาให้
ขาดน้ำว่าอย่างง่าย
ได้อยู่ดอกต้นหนึ่ง
ต้นนี่แหละพอรุ่นว่าสามปีได้กินน่ะ
ๆปลูกพร้อมเดียว
ปีที่สามเด้
เนื้อบ้านโคมหัวแล้วพี่น้อง
อยู่ของงัวที่
แต่อยู่หน้า อย่างต้นนึงพอเพ่งแอวเนี่ยแล้ว
เออ
นี่เป็นจะได้กิน
ต้นนั้น
จริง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  จริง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 
คันถือฝนมาผัดงามอยู่
ลุงอินที่เรื่องลุงอินเด้
พอเขา เมื่อฝนแล้วก็เฮามีได้ออกไปหดน้ำเลย
ปนิดเอ้ย
ก็เลยมี
หันไปทางคุณกับเป็น
ปนิด
ปนิด
ที่เรื่องลุงอินเด้
น่ะ
ลุงอินไม่ได้เห็นแล้วเหมือนนี้คำยังเห็นเนาะ
นี่ละฝากคลิปพี่น้องเฮา
กดไลค์กดแชร์เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับเมื่อนี้ตำกุ้งครับ ตำกุ้งเสือมะนาวหอมๆโอ้แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันทุกคนทุกท่านครับ
ทุกจ้า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
พร้อมใส่กล่องได้พี่น้อง
ยิ้มมาพี่น้องเลยล่ะ เก่งเก่งเก่ง